นี่นะคะสิ่งที่หน่อยรับซื้อนะคะ เรื่องของเครื่องเงิน เข็มขัดเงิน ขันเงินทัพพีมีแบบนี้นะคะ รับรองหน่อยรับซื้อแน่ๆเลย แต่ว่าคุณลูกค้าหน่อยไม่สามารถแจ้งราคาทางข้อความได้นะว่ากระเป๋าใบนี้คุณหน่อยจะซื้ออ่าเท่าไหร่น้ำหนักเท่านี้ หน่อยจะต้องตรวจสอบทุกชิ้นทุกรายการเช่น ขันเงินเซ็ตนี้พี่หน่อยรับซื้อเท่าไหร่ เห็นไหมคะว่าสีที่แตกต่างสีของเครื่องเงินที่แตกต่างราคาแตกต่างกันแน่นอนนะคะ หน่อยซื้อตามจริงค่ะ แล้วก็เวลาหน่อยตรวจสอบให้นะ จะได้ราคาเท่ากันไหม นี่ ขึ้นเขียวควันขโมงหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเขียวเลย มีเงินไหมเขียวมากค่ะ มีเงิน แต่ว่าแสดงว่าขันใบนี้เงินต่ำเนาะอ่ะต่อมาพี่หน่อยตะไบไว้ขันสีคล้ายๆกันเลย สีเหมือนกันเลย อ่าดูสิคะหยดไปนิ่งสนิทเลยเห็นไหมคะ เป็นใสๆแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นใสๆแบบนี้นะคะเขาก็เรียกว่าเงินดี แต่นี่ก็อมเขียวอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีเขียวเหมือนกัน นี่ลักษณะแบบอยู่ที่งานอยู่ที่ขันเงินแต่ละชิ้นแต่ละใบเนี่ยแหละค่ะ ถูกแพงนะคะ ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์เงินของคุณลูกค้าเลย และท่านใดอยากขายนะคะ ร้านหน่อยอยู่สี่แยกสะพานควายปากซอยประดิพัทธ์ยี่สิบเอ็ดนะเห็นเสาซอยประดิพัทธ์ยี่สิบเอ็ด เห็นร้านแบงค์โบราณเลยค่ะ นี่แหละค่ะสิ่งที่หน่อยรับซื้อเครื่องเงินขันเงิน ใครมีอยากขายเปลี่ยนเป็นเงินมาหาหน่อยที่ร้านแบงค์โบราณได้เลยนะคะ